สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมได้ปักต้นกวักครับ กวักมรกตมาต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูก ซึ่งกวักมรกตเป็น ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกในบ้านครับ ปลูกในบ้านประดับบ้านแล้วก็เป็น มี ความเป็นมงคลครับ ปลูกไว้ที่บ้านจะทำให้เรียกเงินเรียกทอง กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน คนที่อยู่ในบ้านจะร่มเย็นเป็นสุขครับ นี่ครับผมได้มาเดี๋ยวผมจะทำการปลูกผมมีกระถางแล้วครับ กระถางเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกครับ ไม้มงคล ครับลำต้นของเขานี่ก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นข้อเป็นป้องครับเนี่ยป้องแข็งนะครับ ตรงนี้ อันนี้เหมือนก้านใบครับ มีใบเป็น ครับ เป็นใบเป็นมันครับอันนี้ด้านหลังเขาครับ ด้านท้องใบ นี้ด้านหน้าสีออก เหลืองๆนิดนึง ครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกอันนี้เป็นกระถางที่ผมจัดเตรียมไว้แล้วครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถที่ใช้มือครับ เพราะผมได้เตรียมไว้ เอาต้นใส่เข้าไป ครับ ปลูกง่ายครับ เอาราก อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผม รดน้ำแล้วเอาไป วางไว้ ครับ ปลูก นี้น้ำรดครับ ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียกทรัพย์เข้าบ้าน กวักเงินกวักทองให้ร่ำรวยโชคดี เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่ ยกไปไว้ ผมปลูกเสร็จแล้วครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ครับ มาไว้ในบ้านเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเป็นประดับได้ครับ ไม้ประดับเอาไว้ในห้อง เอาไว้ในห้องในบ้านได้ครับ เขาบอกว่า เอาไว้ถอนพิษได้ ดูดซับสารพิษต่างๆ ในบ้าน ลองหามาปลูกกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วดูสวยงามได้เอาไว้ในห้องรับแขกได้ครับ ตรงนี้ใส่กระถางสวยๆใส่แจกันสวยๆก็เอาไว้เป็น ประดับบ้านได้เรียกทรัพย์ครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ